สวัสดีครับนักเรียนครับ มาเข้าสู่เนื้อหาของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ มาในเรื่องนี้ครับก็คือเรื่องค่าฟังก์ชันไซน์และโคไซน์ของจำนวนจริงนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการพูดถึงมุมที่มีขนาดเกิน พายส่วน2นะครับ แล้วก็ เอาเป็นว่าครูจะพูดในเรื่องของการยุบมุมเลยนะครับ พูดถึงเรื่องการยุบมุม เพราะว่าเราจะพูดถึงมุมที่มีขนาดใหญ่แล้วมันเกินพายส่วน2อ่ะมันเกิน 90 องศา นะครับ เทคนิคนี้จะช่วยให้เรา จัดการในเรื่องมุม จัดการในเรื่องของฟังก์ชันได้ดีขึ้นนะครับ ในพูดถึงเริ่มต้นก่อนนะครับ ในเรื่องของการยุบมุมเนี่ยก็คือเป็นการทำให้มุมขนาดใหญ่ นะครับ เป็นมุมขนาดเล็ก นั่นเองนะครับ การทำให้มุมขนาดใหญ่เป็นมุมขนาดเล็กนั่นเองนะครับ ทีนี้การใช้เนี่ยก็ขออธิบายก่อนว่า มันจะมีอยู่2แกน นะครับ แต่แกนที่จะใช้ประจำและครูถนัดนะก็คือแกนแนวมุมแนวนอนนะครับ แกนแนวนอนมุมแนวนอนนี่แหละนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่0พาย2พาย3พาย4พาย5พาย6พายไปเรื่อยๆอันนี้คือมุมแกนนอนแกน x นะครับ ส่วนมุมแนวตั้งก็จะไล่ตั้งแต่พายส่วน2 3พายส่วน2 5พายส่วน2 7พายส่วน2ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ <coughs> ขึ้นอยู่กับว่า มุมมันจะไปขนาดไหนนั่นเอง แต่ทีนี้ก่อนอื่นที่จะไปถึงเรื่องยุบมุมนะ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องยุบมุมนะ สิ่งที่ควรรู้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ การ แยกมุมนะครับ การแยกมุมให้เข้าสู่ตัวแกนนะครับ สังเกตเห็นว่า มุมแต่ละมุมเนี่ยมันมีค่ามากนะครับ มันมีค่ามาก แล้วเราจะพยายามนะครับ แยกมุมให้มีลักษณะก็คือมีลักษณะแกนบวกมุม นะครับ เดี๋ยวเขียนเพิ่มเติมตรงนี้ว่า ให้มีลักษณะเป็นว่าแกน บวกลบกับมุมเซตา แล้วเรามีข้อ อีกนิดหนึ่งว่าไอเซตาตัวนี้นะ มันควรจะอยู่ในช่วง ไม่เกิน 90 องศา อยู่ในช่วงนี้ นะครับ ฉะนั้นไอ้ตรงนี้เทคนิคที่เราใช้ตรงนี้ อย่างเช่น17พายส่วน3ตัวนี้นะ17พายส่วน3เราก็ ไปดูบางทีครูก็อาจจะใช้เทคนิคนี้ว่าครูอธิบายเพิ่มไปเอา17ตั้งหารด้วย3 แล้วเรามองตัวที่ใกล้ที่สุดใกล้แบบไหนอ่ะไม่ใช่ใกล้แบบน้อยไปตามปกติอันนี้เป็นการหารที่ผิดแหวกแนวนะแต่เอาเป็นเทคนิคนะไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนะครับ ครูมองว่า3คูณ6เป็น18แล้วก็หารมาเศษได้ลบ1เอาให้มันใกล้ที่สุดเพราะว่าถ้าครูเอา3 5 15มันจะเป็นเศษ3งั้นมันจะเกินมุมมันจะเกินนะครับงั้นก็จะเอาให้มันใกล้ที่สุด ก็จะกลายเป็น6พายนะครับ6 3 18บวกลบอีก1ก็เป็น17นะตรงพอดีหรือ15พายส่วน4ก็จะเห็นว่า4 4 16ลบออก1เป็น15หรือ7พายส่วน6 6 1 6บวก1เป็น7ใช่ไหมครับหรือในกรณีนี้ก็เป็น9 6 54ใช่ไหมล่ะต้องลดลง1จึงเหลือ53นะครับ ตรงนี้อันนี้เป็นเทคนิคการแยก ดอกจันไว้เลยนะครับตรงนี้ต้องทำให้เร็ว แล้วถ้าอยากเรียนได้สบายในเรื่องของฟังก์ชันตรีโกณมิติ ในใจเลยฮะมันต้องทำให้มันถึงว่าคิดในใจได้แต่ตอนนี้นะไม่ต้องไปกดดันตัวเองขนาดนั้นค่อยๆคิดค่อยๆ ทำให้ได้ นะครับแล้วก็ใช้เทคนิคที่ครูเสริมตรงนี้ให้นะครับ เอาล่ะพอ เรามีเทคนิคการแยกมุมแล้วเราก็ต่อไปก็จะพูดถึงการยุบมุมแต่นี้เริ่มต้นที่การยุบมุมในแนวนอนก่อน นะครับ การยุบมุมในแนวนอน นะฮะ มันจะยุบแล้วได้ฟังก์ชันเดิมนะครับไม่ได้ออกมาเป็น co-function อะไรนะครับแต่ทีนี้ก่อนอื่น การที่จะได้ฟังก์ชันเดิมนะครับก็ขอกลับมาอธิบาย ในเรื่องของ part ฝั่งขวามือก่อนครูทำเป็นวงกลมแล้วก็ทำเป็นภาพสีให้เห็นได้ชัดนะครับ เอาอะไรดีจาก2พายแล้วกันถ้ามันเกิน1รอบนะ ถ้ามันเกิน1รอบมันก็จะวิ่งวนอย่างนี้ใช่ไหม เกิน1รอบแล้วก็จะวนมาตรงนี้ อย่างนี้ถ้าเป็นแบบรูปก้นหอยใช่ไหมครับ ค่าที่ได้ก็สังเกตเห็นว่ามันจะอยู่ในเรียกว่าไงอยู่ใน Q1 อะนะครับ มันจะอยู่ใน Q1 แล้วก็อยู่ในตำแหน่งเดิมเริ่มต้นของมันตำแหน่งเซตานี่เองนะครับตำแหน่งเดิมของมัน นั่นหมายความว่าก็สามารถเทียบเคียงได้ว่ามันเท่ากับไซน์เซตาและคอสเซตาได้เลยเพราะว่าอยู่ใน quadrant ที่1แล้วก็อยู่จุดเดิม ต่อไปนะครับถ้า อยู่ในลักษณะพายลบ นะครับ อยู่ลักษณะพายลบ เราเคยบอกไว้แล้วว่าถ้าทวนเข็มมุมเป็นบวกถ้าตามเข็มมุมเป็นลบนั่นหมายความว่าพอเป็นลบเนี่ยแสดงว่าตามเข็มใช่ไหม จากพาย แล้วตามเข็มมาระยะเซตาตรงนี้ครับ พายตามเข็มมาระยะเซตาตรงนี้ นะครับก็จะพิกัดจะอยู่ตรงนี้นั่นหมายความว่าพิกัดนี้มันตกที่ quadrant 2 quadrant 2เป็นอะไรบ้าง quadrant 2ไซน์จะเป็นบวกแล้ว cos จะเป็นลบ เมื่อเทียบกับ quadrant 1นะครับ กรณีที่3พอมันถ้ามันตก quadrant 3หมายความว่าเป็นเซตาบวกเป็นพายบวกเซตา พาย ทวนเข็มมาก็แสดงว่าเป็นบวกใช่ไหมฮะ พายทวนเข็มมาแสดงว่าเป็นบวกบวกมาเท่าไหร่บวกมาเซตาใช่ไหม มันตก quadrant 3เมื่อเทียบ quadrant 1มันลบเป็นลบไซน์กับ cos เป็นลบทั้งคู่ หรือในกรณีที่มันเป็นมุมย้อนกลับจาก2พายลบพาย2พายลบเซตาแบบนี้คือตามเข็มใช่ไหมฮะ ตามเข็มก็เป็นลบ มุมตรงนี้ก็จะมีแค่ค่าเดียวคือไซน์ที่เป็นลบและ cos ก็จะเป็นบวกนะครับ จากตรงนี้ก็จะได้สมการได้ฟังก์ชัน 8 ฟังก์ชันตัวนี้ โอ้ก็จะบอกว่าทำยังไงจะจำได้ล่ะครับคุณครูครับ มัน ไม่ยากนะ ไม่ยากตรงที่ เราพยายามจำตรงนี้ด้วยครูเพิ่มเติมให้ พยายามดูว่า quadrant 1อ่ะ cos เป็นบวกใช่ไหม ไซน์เป็นบวก quadrant 2 cos เป็นลบไซน์เป็นบวก quadrant 3 quadrant 3 cos เป็นลบไซน์เป็นลบ quadrant 4 cos เป็นบวกไซน์เป็นลบ ตรงเนี้ย ถ้ามันตกมุมที่เราคำนวณแล้วมันตกอยู่ quadrant ไหน ค่าฟังก์ชันไม่ใช่สิค่าเครื่องหมายมันก็จะเป็นไปตามนั้น นะครับมันก็จะเป็นไปตามนั้น อย่างเช่นตัวอย่างเล็กๆตรงนี้นะครับ ไซน์29พายส่วน4นะครับ เราจะเอาทั้งวิธีแยกมุมโดยแยกเป็นแกนฝั่ง แกนนอน นะครับซึ่งพอเช็คแล้วฝั่งนอนตัวนี้มันมาอยู่ที่ฝั่งพายฝั่งซ้ายมือ ของพิกัด แกนบวกมุมแกนบวกมุมใช่ไหมฮะแกนบวกมุม ถ้าจัดรูปให้ได้เป็นแกนบวกมุมแบบนี้ได้แล้วนั่นหมายความว่าเราก็มาเช็คต่อว่าเฮ้ย แกนตรงนี้ไอ้7พายตรงนี้มันอยู่ฝั่งไหน นึกไม่ออกให้วาดรูปประกอบ นะครับ มันอยู่ฝั่งไหน7พาย7พายอยู่ตรงนี้นะครับ7พายอยู่ตรงนี้ บวกแสดงว่าทวนเข็ม ทวนเข็มก็มาตรงนี้ ใช่ไหมฮะงั้นมันตก quadrant ที่3 quadrant 3 cos เป็นลบ quadrant 3 cos เป็นลบไซน์เป็นลบ แสดงว่า cos เป็นลบไซน์เป็นลบ อ่ะดูต่อนะ เมื่อ จัดให้อยู่ในรูปแกนบวกมุมเรียบร้อยแล้ว แกนบวกมุม มุมตัวนี้เราจะใช้วิธียุบครับ ภาษาเนาะภาษาเทคนิคเรียกว่ายุบนะ เอา7พายออก แล้วเราก็จะยุบเลย ยุบเหลือพายส่วน 4 แล้วที่ครูที่สักครู่หนึ่งที่ครูพูดว่า เฮ้ย cos เป็นลบอ่ะ แล้วก็ไซน์เป็นลบอ่ะ เราจะเอาไว้ตรงไหนนี่ไงครับ เอามาไว้ตอน take ตรงนี้ นะฮะ ฉะนั้น การยุบมุม จะช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้น นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะ อีกอันหนึ่งที่ควรจำ นะครับ อีกอันหนึ่งที่ควรจำเลย ก็คือไซน์ลบเซตาถ้าเป็นมุมลบมันจะได้เป็นลบไซน์แล้วถ้าเป็นมุมลบของ cos จะได้เป็น cos นะครับ ตรงนี้ก็จะพูดถึงในแกนนอนนะ แกนตั้งครูทำชีตไว้ให้ แต่ ไม่ค่อยพูดถึงแล้วกันเอาแบบแตะๆนิดๆนะครับ ใครสนใจไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับครูกลัวว่า ถ้าอธิบายเยอะไป หรือใครสนใจมาถามครูในภายหลังได้นะครับ คือเวลาเรายุบมุมแนวตั้งอ่ะ มันก็จะยุบด้วย co-function นั่นเองนะครับ ภาพก็ออกมาตามนี้เลย นะฮะ แล้วก็ใช้เทคนิคเหมือนแกนนอนเลยนะครับ แต่ว่ามันต่างกันตรงที่ว่ามันจะกลายเป็น co-function นะครับ เรามาเขียนเรามาดูที่ตัวอย่างดีกว่านะครับ เพื่อทดสอบความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับ ตัวอย่างจงเขียนค่าฟังก์ชันของ sin นะครับโคไซน์ให้อยู่ในรูปของฟังก์ชัน sin และโคไซน์ของจำนวนจริงนะครับ ที่มีมุมไม่เกิน พายส่วน2นะครับ มาดูข้อแรกข้อ1 sin 13พายส่วน12โอ้ถ้าดูอย่างเงี้ยมันนึกไม่ออกใช่ไหมฉะนั้นเทคนิคของเราก็คือไปเขียนให้ได้ในเรื่องของแกน บวกมุม แกนบวกมุม แกนบวกมุมมาดูต่อตรงนี้เป็นแกนอะไร นะครับ อันนี้เป็นแกนนอนจัดให้อยู่ในพายบวกพายส่วน12ถ้าใครยังไม่เข้าใจว่าแยกมุมแบบนี้ได้อย่างไรกลับไปดูต้นคลิปนะฮะ พาย1คูณ12ได้12บวก1เป็น13แสดงว่าได้แกนบวกมุมแล้วนะครับต่อไป concept คือเช็ค quadrant มันตกใน quadrant ที่3ครับ เหตุผลทำไมตกใน quadrant ที่3เรามาดูกันอีกใหม่อีกครั้งหนึ่งครับวาดวงกลมหาพาย นะครับ พายอยู่ตรงมุมนี้ใช่ไหมฝั่งซ้ายของจุดตัดระหว่างแกน x แล้วก็วงกลม1หน่วยใช่ไหม เดินทางมาก็คือเป็นบวกใช่ไหมฮะนี่เป็นสัญลักษณ์บวกตรงนี้สัญลักษณ์บวกตรงนี้บอกอะไรเราบอกว่ามันกำลังทวนเข็มอยู่ ทวนเข็มไปเท่าไหร่ทวนเข็มไปพายส่วน12นะครับทวนเข็มไปพายส่วน12ซึ่งมันไม่เกิน แน่นอน ทวนเข็มไปพายส่วน12นั่นหมายความว่ามันตก quadrant ที่3ตก quadrant ที่3ทั้งไซน์และ cos เป็นลบฮะ ดังนั้นพอเรายุบมุมมาเนี่ย ไอ้พายส่วน12ยุบมุมมาก็จะอยู่ตรงนี้ไอ้ตรงนี้หายไปใช่ไหม แล้วก็ไอ้ quadrant 3 quadrant 3บอกอะไรเราบอกว่ามันเป็นลบ นะครับบอกว่ามันเป็นลบนั่นเอง มาดูที่ cos โอเคไม่พูดถึงเรื่อง การแยกมุมแล้วนะครับเพราะว่ามันอันเดียวกันกับมุมเมื่อสักครู่เลย เช็ค quadrant เช็ค quadrant มันตก quadrant อะไร quadrant 3ทำไม มันเริ่มต้นที่พายแล้วบวกเพิ่มมันเลยตก quadrant 3ใช่ไหมฮะ ยุบมุมมาเอาพายส่วน2มาไว้ตรงนี้ อันนี้หายไปใช่ไหมครับ พายหายไปแล้ว quadrant 3บอกอะไรเราบอกว่ามันติดลบ นั่นเอง นะครับบอกว่ามันติดลบ ต่อไปข้อที่2นะครับข้อที่2ข้อที่2ตัวนี้ไซน์5พายส่วน3ซึ่งโอเคอันนี้มันไม่เกิน1หน่วยไอ้1วง1รอบ แต่ว่าเราก็อยาก ทำโจทย์ง่ายๆตัวเลขง่ายๆให้มันได้เห็นนะครับว่า ถ้าเอาตัวเลขเยอะๆแล้วมันจะยาก ท่องในใจหรอก3อะไรได้5ครับ3 1 3เศษ2ไกลไป มีอะไรใกล้กว่านี้ไหม3 2เป็น6ได้3 2เป็น6ครับ บวกเพิ่มหรือลบออกลบออกสิครับ เพราะมันจะได้เหลือ5ใช่ไหม นี่ไงครับ จริงไหม เอา5ตั้งหารด้วย3 3 2เป็น6เศษอะไรลบ1ก็ได้2พาย ลบพายส่วน3ตามนี้นะครับ ก็ ดูต่อว่าเป็นพายลบพายลบอยู่ไหน2พายลบขอใช้รูปด้านบนนะ2พาย2พายอยู่นี่ครับ ลบ ลบแสดงว่าตามเข็ม นะฮะลบแสดงว่าตามเข็มนะครับตัวไหนตัวไหนตรงนี้ครับ ตัวนี้แสดงว่าตามเข็ม พอมันเป็นลบแสดงว่าตามเข็มตามเข็มไปเท่าไหร่ตามเข็มไปพายส่วน3ก็ตก quadrant ที่4 quadrant 4ไซน์เป็นอะไรลบหรือบวก ไซน์นะครับ quadrant 4 quadrant 4ไซน์จะเป็นลบนะครับ ลงมาแกนก็เป็นลบ ไซน์ยุบมุมมาเหลือพายส่วน 3 ไม่ต้องเอาเครื่องหมายนี้มาบางคน ไม่ต้องเอาเครื่องหมายนี้มานะครับ เครื่องหมายนี้ไว้บอกอะไรเรา ไว้บอกว่ามันเป็นทวนเข็มหรือตามเข็มตอนเราเช็คตอนแรกนะครับ ต่อไปเป็น cos ฮะ cos 5พายส่วน4ครับ พอ5พายส่วน3เราก็จะ แยกมุมครับ เป็น cos ได้2พายลบพายส่วน3นั่นเอง cos 2พายลบพายส่วน3นะครับ ตก quadrant อะไร เอ้า เขียนไว้แล้วกัน ตก quadrant 4ตก cos 4 cos 4 cos เป็นบวกหรือลบ cos เป็นบวกครับใส่ไว้เห็นแล้วกัน ยุบมุมมาเหลือ cos พายส่วน3ง่ายไหม นะครับ เหลือ cos พายส่วน3เราก็หาค่ามันออกมานะฮะ ต่อไป7พายส่วน6บ้าง ไซน์7พายส่วน6แยกมุมครับไซน์6 1เป็น6ก็คือ1พาย บวกเพิ่มใช่ไหมบวกเพิ่มอีกพายส่วน6นะครับ ตก cos ไหนไอ้นี้ตก cos ไหนเช็คเช็คเช็คตก Q ไหนพายบวกตก Q3 Q3 เป็นลบทั้งคู่เลยทั้งไซน์และ cos ก็เลยกลายเป็นลบนะครับ ลบไซน์ ลบไซน์พายส่วน6นะครับ นี่เองนะครับ cos เหมือนกัน แยกมุมเป็น cos พาย บวก พายส่วน6เช็ค quadrant 3ก็เป็นลบ cos พายส่วน6ง่ายๆครับ นี่เอง ที่ครูเคยบอกตั้งแต่แรกว่าเราไม่จำเป็นจะต้อง จำมุมครบทุกมุมนะครับจำแค่ใน quadrant ที่ 1 ให้ได้ ก็เป็นที่เพียงพอแล้ว แล้วเราก็ใช้เทคนิคพวกนี้ในการช่วยนะครับ ช่วยในการจดจำต่างๆนะครับ มาในส่วนที่ครูจะให้งานนะครับ ก็คือทั้งอาทิตย์นี้ของทั้ง อาทิตย์นี้นะครับ ในส่วนของ 5/2 นะ 5/1 ยังเนื้อหายังไม่ถึงตรงนี้นะครับ ครูจะอธิบายในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเผื่อทับ1มาถึงตรงนี้ด้วย ดูกันต่อ นะครับ ดูกันต่อ Cos อย่างข้อนี้เขาให้บอกเหตุผลด้วย แต่ครูจะยกตัวอย่างแค่อันเดียวนะครับ ยกตัวอย่างแค่อันเดียว ข้อเดียวนะครับ แล้วถ้า ไม่ได้เอาชีตมา เดี๋ยวครูจะส่งเข้าไปใน Classroom ทั้งหมดเลยนะครับ ส่งไอ้ไฟล์ตัวเนี้ยที่มันเป็นหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็ ทำใส่กระดาษ A4 หรือสมุดอะไรก็ได้ เอาเข้ามา ส่งนะครับใน Classroom ส่งมานะครับเป็นงานเป็นชิ้นงานต่อมานะครับ อ่ะอย่างข้อนี้มาดูเฉลยนะ เฉลยข้อนี้พอ cos ติดลบไหมไม่ติดนะฮะ มุมติดลบฉะนั้นพอดึงมุมออกมา cos ก็จะกลายเป็น cos 29 พายส่วน4นะครับเหตุผลนะฮะเหตุผลก็คือไอ้มุมลบ ของ cos เนี่ยฟังก์ชัน cos เนี่ย มันจะเท่ากับมุมบวก นะครับมันจะเท่ากัน ต่อไปเราก็จะ แยกมุมนะครับ แยกมุมได้เป็น cos อะไรเนาะ4 1เป็น4 4 5 20 4 6 24 4 7 28ก็ ไม่ดีเท่าไหร่ อะไรดีนะ4
ภาษาเนี่ยที่มันออกตี แต่ลูกให้นี่บอกว่าไม่ต้องให้
ก็เศษ1นี่นะทำไมมางงอะไรเนี่ย เป็น7พายบวก พายส่วน4นะครับ เป็น7พายบวกพายส่วน4เหตุผลเพราะว่า29พายส่วน4เนี่ยเท่ากับ7พาย บวกพายส่วน4เช็คนี้ตก quadrant ไหนด้วยนี่ ตก Q3 ตก Q3 นะครับ7ทำไมตก Q3 อีกรอบนึง เพราะ7พายอยู่ตรงนี้ มุมบวกตรงไหนที่บอกว่าเป็นมุมบวกตรงนี้ครับ ตรงนี้ ซึ่งมันก็กลายเป็นทวนเข็มทวนเข็มไปก็ตก quadrant ที่3นะครับ อ่ะต่อไปฮะ บรรทัดต่อไปเราก็ยุบมุมครับ quadrant 3พอยุบมุม มันจะยุบเหลือ cos พายส่วน4ใช่ไหม มันยุบเหลือ cos พายส่วน4แล้วตก quadrant 3ตก Q3 ฉะนั้นก็กลายเป็นลบ cos พายส่วน4ลบ cos พายส่วน4นะครับ ซึ่งมันก็มาจากเหตุผลตรงนี้ครับก็คือ cos ของ พายบวกเซตาเนี่ยเท่ากับลบ cos เซตานั่นเอง หาต่อแล้วกันเพราะว่าเขียนต่อนะ cos พายส่วน4ก็คือลบ1ส่วน root 2หรือเท่ากับลบ root 2ส่วน2บางครั้งเขาไม่นิยมเขียนไอตัว root ไว้ด้านล่างไว้ตัวเป็นตัวส่วนนะครับ อันนี้คือหน้าที่16นะครับ นี่คือตัวอย่างหน้าที่ 16 ต่อไป 17 จงหาค่าฟังก์ชันของไซน์และตำแหน่งจุดปลายของส่วนโค้ง ตำแหน่งจุดปลายของส่วนโค้ง ดูต่อนะ cos 3พายส่วน4 cos 3พายส่วน4เราทำยังไง เราก็ ใช้วิธีแยกมุมครับ เป็น cos พาย ลบ พายส่วน4จริงไหม จริงไหม1คูณ4ได้4 4ลบ1เหลือ3ใช่ไหมครับ ดูใหม่นะ1คูณ4ได้4 4ลบ1เหลือ3ใช่ไหมครับ cos พายลบพายส่วน4เช็คมันอยู่ quadrant 2 cos ควรจะเป็นลบหรือบวกอะ quadrant 2 quadrant 2 quadrant 2บวกบวก ลบบวกลบลบแล้วก็ บวกลบ cos ของ quadrant 2เป็นลบฮะ ก็เป็นลบพายส่วน4ลบ cos พายส่วน4 cos ลบ cos พายส่วน4ก็คือลบรูท2ส่วน2กรณีไซน์เช่นเดียวกันนะครับ ไซน์ก็ได้เป็น ไซน์ พาย ลบ พายส่วน4เช็ค quadrant ตก quadrant ที่2มันมุมเดียวกันจากโจทย์เดิมเมื่อสักครู่นี้แหละ แต่ quadrant 2ตรงไซน์มันกลายเป็นบวกครับยุบมุมมาเหลือแค่ ไซน์พายส่วน4นะครับ ไซน์พายส่วน4คือรูท2ส่วน2อันนี้ก็จบข้อนี้งั้นนี่ก็เป็นงานเหมือนกัน นะครับ นี่จะเป็นงานเหมือนกันอีกชิ้นหนึ่ง ของหน้า18ก็ต้องทำด้วยนะครับหน้า19แล้วก็หน้า20นะครับ21ไม่ต้องเดี๋ยวค่อยไป ดูเฉลยนะครับ อ่ะ ถ้าหน้า20นะฮะหน้า20หน้า20มาดูต่อนะ ข้อนี้คอสมุมลบใช่ไหม cos เหมือนเดิมไซน์เป็นลบ ฉะนั้นถ้า cos เหมือนเดิมอันนี้ก็ออกมาเป็น cos 29 พายส่วน 4 ครับ เท่ากับแยกมุมต่อ แยกมุมต่อก็เป็น cos อะไร 4 6 24 4 7 28 ก็เป็น cos 7 พายบวกพายส่วน 4 โจทย์คุ้นๆแฮะ เหมือนตัวอย่างนั่นเลย 7 พายส่วน 4 เราก็มาเช็คก่อนว่าตก quadrant ไหน ตก quadrant ที่ 3 quadrant 3 เป็นลบครับ ทั้ง cos และไซน์เป็นลบหมดเลย แล้วก็ยุบมุมเหลือเป็น cos พายส่วน 4 ก็เป็นลบ root 2ส่วน 2อันนี้ก็คือโจทย์ของข้อนี้นะครับ ข้ออื่นทำต่อให้สำเร็จนะครับ ก็คือตรงนี้ ถ้าในชีตอาจจะเหลือพื้นที่น้อยหน่อยนะครับ งั้นงานก็จะมีประมาณนี้ในส่วนของคลิปใน part นี้นะครับ ก็จะทิ้งงานให้นี้ เพราะไม่มั่นใจว่า 5/1 กับ 5/2 เนี่ยมันจะตรงกันไหมนะครับ ที่ take งานให้ก็จะมีตั้งแต่หน้า 16 จนถึง 20 นะครับ 16 จนถึง 20 อันนี้คืองานใน 1 อาทิตย์เลยนะครับ ก็มีเรื่องอธิบายเท่านี้นะครับ ในส่วนของค่าฟังก์ชันไซน์และโคไซน์ของจำนวนจริงใดๆนะครับ โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้แหละนะครับ มีอะไรสงสัยหรือไม่เข้าใจนะ สอบถามเพิ่มได้นะครับ สอบถามเพิ่มได้ เพราะว่าก็เรื่องนี้ก็ยากอยู่เหมือนกัน แล้วก็ต้องอาศัยในเรื่องของหลายๆเทคนิคเอามาบวกกันนะครับ โอเค สวัสดีครับ